สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี้เป็นช่องที่ได้นำตัวเลขนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาแบ่งปันเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นช่องที่ นำแนวทางนำตัวเลขมาแบ่งปันเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ก็ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดนี้งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 63 สำหรับเจ้านี้ก็แม่นยำอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เลข 3 ตัวเพิ่นให้มา 122 222 322 422 124 224 324 และก็424 เป็นเลขเบิ้ลเลขหามเลขหาบค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขชุด 3 ตัว สำหรับเจ้านี้ก็เข้ามา 3-4 งวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว ของเพิ่นพลาด 3 ตัวค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเข้า 2 ตัวเนาะ อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัว ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็สิมีแนวทาง 2 ตัวมาฝากค่ะ อันนี้เป็นงวดวันที่ 30 เดือนธันวานะคะเพิ่นก็สิให้มา ที่วงกลมไว้นี่คือสิเป็นตัวเน้นเพิ่นเนาะ 24 25 26 14 15 16 04 05 แล้วก็06 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ย้ำเสมอนะคะว่านำตัวเลข มาแบ่งปันเท่านั้นนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ เลขทุกตัว แอดทุกแอดนะมีเข้ามีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ อันนี้เป็นงวดใหม่นะคะงวดเก่ามาฝากมาให้เบิ่งมาเปรียบเทียบเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะงวดที่แล้วเข้า03ตรงๆสำหรับเลข2ตัวเนาะค่ะ เลขของเพิ่นอาจสิหลายตัวแน่ แต่ก็เข้า แม่นถือว่าแม่นอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้นำมาให้เบิ่ง2แบบ2แอด2สไตล์เนาะค่ะแล้วก็มีของ เพิ่มพูนทวีผล อันนี้เป็นงวดใหม่นะคะงวดวันที่30ธันวาค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็มี12 16 17 52 56 57 82 86แล้วก็87ค่ะ สำหรับเจ้านี้งวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะ งวดนี้ก็เลยนำมาฝาก อีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่นก็มี 1 กับ 5 กับ 8 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อค่ะ เข้า 03 จะๆเลยตรงๆเลย เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขด้วยนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ แม่มี่มาให้ฝากสองแบบสองแอดค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ